คำว่า สังเขป กับอสังเขป ที่เราได้ฟังได้ยินทุกวันนี้ ความหมายคือ ในคัมภีร์บาลีโบราณ มีคำอยู่คู่หนึ่ง ที่ปราชญ์ท่านใช้สืบต่อกันมาแต่ครั้งพุทธกาล คำนั้นคือ สังเขป และอสังเขป คำว่าสังเขป หมายถึงการย่อ การสรุป กล่าวให้สั้น เพื่อให้เข้าใจโดยรวบรัด ส่วนคำว่าอสังเขป เติมคำว่าอะข้างหน้าแปลว่าไม่ย่อหรือกล่าวโดยละเอียด ยกตัวอย่างเช่น พระไตรปิฎกบางตอน พระพุทธองค์ตรัสโดยสังเขป เพื่อให้เข้าใจหลักใหญ่ แต่บางตอนทรงอธิบายโดยอสังเขป เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจถ่องแท้ทุกขั้นตอน สังเขป เปรียบเหมือนหัวใจของธรรม อสังเขป เปรียบเหมือนร่างกายที่สมบูรณ์ของคำสอน สั้นก็ลึก ยาวก็แจ้ง อยู่ที่ปัญญาของผู้ฟัง และจะหยั่งรู้ได้เพียงใดเท่านั้นเอง ถ้าหากผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ